สวัสดีค่ะ จอม Dream Action คนชอบถามว่า เวลาเรียนสถาปัตย์เป็นเด็กสถาปัตย์เนี่ยทำงานสถาปัตย์เนี่ย งานเยอะจริงเหรอ ต้องอดนอนจริงๆไหม มีทางออกอย่างอื่นไหม ทำไมถึงเป็นคนไม่มีเวลาเลย ทำไมถึงไม่มีเวลาให้เพื่อน ไม่มีเวลาให้แฟน ไม่มีเวลาให้ต่างๆนานา ก็ จะมาตอบคำถามให้หายสงสัยกันค่ะ เด็กสถาปัตย์เนี่ยยุ่งจริงค่ะ ก็ไม่ได้บอกว่าคณะอื่นไม่ยุ่งนะ เราจะมาโฟกัสกันแค่ว่าสถาปัตย์มันยุ่งจริงๆค่ะ มันไม่มีเวลาจริงๆค่ะ ก็เวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ย มันเหมือนเป็นเวลาพักใช่ไหม จริงๆมันคือเวลาทำงานค่ะ เพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์เป็นเวลาที่เราเรียน ก็ต้องเข้าคลาสต้องไปเรียนใช่ไหม อาจจะมีแกลบนิดนึงบ้าง แล้วแต่ชั้นปี แล้วแต่คณะ แล้วแต่มหาลัย แต่ไอ้เวลาแกลบที่ว่างระหว่างช่วงต่อคาบเรียนเนี่ย มันก็ต้องไปปั่นงานสำหรับส่งอีกวิชาหนึ่งที่กำลังจะไปเข้าค่ะ แล้วก็ สถาปัตย์เนี่ย มีสิ่งที่เรียกว่าสตูดิโอ <laughs> ซึ่ง มันไม่ใช่การอ่านหนังสือไปสอบค่ะ มันคือการทำโปรเจกต์ตลอดเวลา ก็1เทอมเนี่ย มันจะมีโปรเจกต์แล้วแต่ชั้นปีแล้วแต่ที่อีก ตั้งแต่ เทอมละ3โปรเจกต์ต่อเทอม หรือ2โปรเจกต์ต่อเทอม หรือ โปรเจกต์เดียวต่อเทอมคือ thesis คือมันเยอะค่ะ แล้วเราต้องส่งต้องตรวจแบบกับอาจารย์ทุกอาทิตย์ ก็อาทิตย์ละ2ครั้ง ต้องมีส่งยกตัวอย่างนะ ต้องส่งสตูดิโออังคารกับศุกร์ ทำงานวันไหนส่งอาจารย์วันอังคารกับศุกร์เนี่ย ก็ส่งอังคารทำจันทร์เนาะ มันไม่ทัน มันก็ต้องทำเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม แล้วก็วันศุกร์ส่งวันศุกร์อีก แก้จากที่อาจารย์ล้มแบบมาวันอังคาร ทำวันไหน พุธพฤหัส แต่ชีวิตไม่ได้มีแค่สตูดิโอไง ชีวิตมีวิชาอื่นด้วยไง ไม่ได้แค่นั่งออกแบบ คือก็ต้องเรียนเป็นคลาสด้วย คลาสเหล่านั้นเนี่ยก็มี assignment มีการบ้าน มีต้องส่งอีก ก็แทรกไปเนาะว่าต้องทำวันไหน แล้วก็ บางทีมีวิชา sketch design อีก ก็ sketch design เนี่ย ข้อดีคือเป็นวิชาวันเดียวจบ ให้โจทย์ 11 โมงส่ง 4 โมงเย็น แต่ 11 โมง 4 โมง อย่าไปคุยกับเขา อย่าไปยุ่งกับเขา ไม่ต้องเท็กซ์ไป ไม่ต้องโทรหา รีบมาก คือเข้าใจไหม ได้โจทย์ 10 โมง 11 โมงอ่ะ ต้องส่ง 4 โมงเย็นอ่ะ ต้องทำให้เสร็จอ่ะ คือไม่เสร็จ ก็ไม่ผ่านไง เพราะฉะนั้นมันมี pressure ในเรื่องของเวลา เป็นปัจจัยที่ เกิดตลอดเวลาของเด็กสถาปัตย์อะค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจ ไม่อยากให้ไปเทียบกับคณะอื่นว่าคณะอื่นก็ยุ่งเหมือนกัน ฉันก็ยุ่งอะไรเงี้ย คือทุกคนยุ่งค่ะ นี่แค่เล่าให้ฟังว่าสถาปัตย์ก็ยุ่งค่ะ ยุ่งยังไง ก็ มัน ถ้ามาเรียนแล้วมาทำงานจริงๆจะรู้ว่ามันยุ่งมากจนไม่มีเวลาที่จะออกไปทำอย่างอื่นได้เพราะเราต้องทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด แล้วมันไม่สามารถบอกได้ด้วยว่าเราจะทำงานอันนี้เราใช้เวลากี่ชั่วโมง จะเสร็จเพราะบางทีเราคิดแบบอะค่ะ แบบมันไม่ได้ออกมาใน1ชั่วโมงที่เราวางไว้ว่าเราจะทำให้มันเสร็จนะคะ นอกจากเราจะเผา เพราะว่าไม่ทันแล้วต้องส่ง 8 โมงเช้าตอนนี้ 6 โมงเช้าอะไรเงี้ย คือ เลยยุ่งค่ะเพราะว่ายิ่งเป็นงานครีเอทีฟบางทีมันจำกัดเวลาไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะแก้ปัญหาจะออกแบบเสร็จจะหาทางที่ดีที่สุดในการสร้างแบบนี้ขึ้นมา มันเลยยิ่งทำให้เราแบบทำงาน แล้วมันเวลามันก็เยอะกว่าที่เราคาดการเอาไว้ นอกจากนั้นคือมันมีหลายโปรเจกต์ที่เราต้องส่งในเวลาเดียวกันเด็กสถาปัตย์เลยต้อง multitask และทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันด้วยแล้วเนื่องจากกลางวันเรียนใช่ไหมยังไม่ได้มีเวลาทำงานตอนกลางวันน่ะนอกจากมันเป็นงานที่ส่งวันต่อวันตอนกลางคืนก็เลยเป็นเวลาทำงานค่ะ แล้วเนื่องจากมีหลายวิชามันก็ไม่เสร็จคืนเดียวมันก็เลยต้องทำหลายคืนบางทีมันก็ต้องข้ามคืนยิ่งเวลาส่งโปรเจกต์เนี้ยไม่ต้องพูดเลย ก็ไม่ต้องนอนค่ะ คืนหนึ่งสองคืนแล้วแต่คนจะบริหารเวลาหรือแล้วแต่คนจะ plan กันแต่คืนก่อนส่งเนี่ย ใครได้นอนหรูมากค่ะถือเป็นประวัติการณ์ก็ ไม่ได้นอนหรอกค่ะแล้ว ก็เลยบอกว่าคนที่เรียนสถาปัตย์ งานเยอะจริงเหรอเยอะจริงค่ะ อดนอนจริงไหมจริงค่ะแล้วถ้าทำงานแล้วอ่ะยังต้องอดนอนไหมอดนอนค่ะ อยากดูตัวอย่างไหมอยากดูรูปของจริงไหมเดี๋ยวพาไปดูรูปเลยเนี่ย เป็นรูปตอนที่มาทำงานที่อเมริกาทำที่ Sasaki Associate ก็ ไม่ได้ชีวิตก็ไม่ได้แตกต่างจากตอนเรียนนะคะก็ อาจจะดูดีขึ้นหน่อยได้นั่งโต๊ะอะไรอย่างนี้สิ่งแวดล้อมดีงานหรูหรางาน high profile แต่ว่าถึงเวลาผลิตงานให้มันออกมาดีๆเนี่ยแหละค่ะโปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ทำกันเป็น10คนเลยค่ะ แล้วก็ช่วงก่อนส่งโปรเจกต์เนี่ย นอนออฟฟิศ ทั้งอาทิตย์ค่ะ นอนลืมวันลืมคืน นอนยิ่งกว่าตอนทำ thesis เหนื่อยกว่าตอนทำ thesis อีกตอนนั้น break record เลยที่โปรเจกต์นี้เนี่ยไม่ได้นอนติดกัน48ชั่วโมง ตอนที่เรียนทำ thesis เนี่ยมันก็ไม่ได้นอนนะคืนครึ่ง2คืนแต่มันยังไม่ถึง48ชั่วโมงอะแล้วตอนนั้นมันเป็นตอนเรียนไงมันก็อายุน้อยกว่านั้นไงมันก็ทำได้เว้ยมันมีแรงเว้ย พอมาที่เนี่ยแล้วต้องทำอย่างนั้นอีก48ชั่วโมง คือนาฬิการ่างกายมันเจ๊งไปเลยอะคือไม่รู้แล้วไม่แคร์จะมีแดดจะมีไม่จะพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอะไรไม่สนใจละเดินกลับบ้านไปแค่ไปอาบน้ำแล้วกลับมาทำงานต่อ ก็ยังมีนะคะ ไม่ใช่ว่าจบมาแล้วจะไม่เป็นอย่างนั้น มันก็เป็นค่ะ เพราะบางทีมันก็ต้องทำอย่างนั้น แต่ถามว่าเกิดขึ้นตลอดเวลาไหม มันก็ไม่ใช่ แต่ว่า มันก็บ่อยอะค่ะ แล้วมันก็คลาสสิก แล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องทำ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ภาพที่ซาซากิก็ ตอนนั้นเนี่ย พอไม่ได้นอน 48 ชั่วโมง ก็อยู่ที่ออฟฟิศตลอดเลย เพื่อนจอมอีกคนนึงก็ไม่ได้กลับบ้าน 2 วันเหมือนกัน จอมก็ตอนกลับบ้านเนื่องจากจอมเนี่ย strategy คือบ้านต้องใกล้ออฟฟิศ เพราะว่าจะได้เดินง่ายๆ จะได้ไม่ต้องเดินทางนาน แล้ว พอต้องกลับไปอาบน้ำที่บ้านเนี่ย ก็ลากเพื่อนกลับไปอาบน้ำด้วยว่าเฮ้ย แกตัวเหม็นมากว่ะ ไปอาบน้ำเหอะ ก็ 2 วันไม่ได้อาบน้ำค่ะ ก็กลับบ้านไม่อาบน้ำ แล้วก็กลับมา แต่ก็ยังไม่ได้นอนนะ พอผ่านมาถึงตอนกลางคืน เพื่อนก็บอกว่านี่ไม่ได้นอนมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย พูดจาไม่รู้เรื่อง ก็ 48 ชั่วโมง เพื่อนก็เลยไล่สั่งให้ไปนอน 2 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวจะปลุกอะไรเงี้ย ก็มันก็ยังมีอยู่ค่ะ ไม่ใช่แค่ตอนที่เรียนอย่างเดียว ทำงานมันก็ยังมีอยู่ มันก็เป็นความ ดุดันของอาชีพ มันเป็นความ กำยำแข็งแรงและความถึกของคนในสายอาชีพที่ ก็ถ้าให้คิดให้สนุกมันก็สนุกนะคะ คิดให้มันเหนื่อยมันก็เหนื่อย ก็อยู่ที่ว่าเราจะคิดยังไง แต่แค่เพียงแต่ว่าตอนที่เรายังเรียนอยู่อ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เราทำสิ่งเหล่านี้ได้อ่ะ ดียิ่งดีมากๆ ดีที่สุด เพราะฉะนั้นให้เขาทำไปเถอะค่ะ เขาเหนื่อยเขางานเยอะ คือเขาต้องทำ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าเขาไม่ได้นอน ก็คือ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าพอถึงเวลาทำงานเป็นนานๆจริงๆอ่ะ ต่อให้ไม่อยาก แต่ต่อให้อยากจะอดนอนบางทีมันอดนอนไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ ตอนที่เรียนหรือทำงานใหม่ๆ แน่นอนค่ะ งานเยอะอดนอนแน่นอนค่ะ เพราะมันยังอดนอนได้อยู่ แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้งานเราออกมาดี เป็นเรื่องธรรมดามากๆ ส่วนเรื่องไม่มีเวลาก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ถ้ามีเพื่อนหรือมีแฟนเป็นเด็กสถาปัตย์ เห็นเขาไม่มีเวลาเลย ก็อยากให้เข้าใจค่ะ ถ้าจะให้แนะนำวิธีทางแก้ก็ไปช่วยเขาทำงานค่ะ ไปช่วยตัดโมเดล ไป ส่งข้าวส่งน้ำ <laughs> อันนี้เรื่องจริงค่ะ ก็อาจจะฟังดูเห็นแก่ตัว แต่ว่า มันเป็น 5 ปีที่ต้อง survive ที่ต้องรอดตาย ต้องผ่านกระบวนการนี้ไปให้ได้อะค่ะ ก็ ไม่มีทางเลือกอื่นค่ะ จอมอะ มาทำงานที่อเมริกาเนี้ย แม่มาด้วยเนี่ย ต้องทำงานเสาร์อาทิตย์ ต้องทำงานดึกๆ มาเราก็รู้สึกผิดนะ เฮ้ย เราไม่ได้กลับบ้านไปดูแลแม่ บางทีบางวันเรากลับดึกทำไงดี ก็ย้ายแม่มาออฟฟิศเลยค่ะ แม่มานั่งตีปิงปองอยู่ในออฟฟิศรอเวลาทำงาน ก็เรื่องจริงค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ทำงานหนักค่ะ นอนก็ไม่ค่อยได้นอนค่ะ แล้วก็เวลาน้อย เป็นเรื่องจริงทั้งหมดทั้งปวงค่ะ ขอให้เข้าใจแล้วก็ อย่าโกรธกันเลยที่เราไม่มีเวลาค่ะ เพราะเราก็อยากนอนเหมือนกัน แต่เราก็อยากทำงานให้ดี เพราะฉะนั้นนี่คือ passion ของคนที่ทำงานสถาปัตย์มันจำเป็นนะคะ ก็อยากให้เข้าใจ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ